สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องอีสานบ้านเฮา Channel ทาง YouTube ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ออกมาหาฮังมิมครับ อยู่ในป่ายูคาครับ ป่ายูคาเต็มเลยครับนี่ กะมาพอแล้วครับฮังหนึ่งครับ ฮังนี้ก็อยู่ปลายกิ่งเลยครับตอนนี้ นี่ครับ เห็นมันน้อยอยู่แซ่ละ <laughs> นี่ครับดำๆนี่อยู่ตรงกลางจอนี่ครับ อยู่ปลายกิ่งเลย แต่ว่าจักสิเอาได้บ่ได้ก็เดี๋ยวสิพิจารณาเบิ่งก่อนครับนี่ ถ้ารอลุ้นรอลุ้นกันครับว่ามันสิมีหัวหนำบ่ครับ โอ้เมี่ยมมหาหลีอยู่ในป่าจั่งซี้ ครับ ไปสิขึ้นต้นไม้ต้นนี้แหละ ต้นนี้หน่อยนี่ครับขึ้นไปเบิ่งครับ คาดว่าสิเป็นตาเอาได้อยู่ครับนี่ ไปครับวันนี้เขาก็ลุยกันเลยครับ อ๋อขึ้นมาหอดแล้วครับบัดนี้ เฮ้ยปลาอยู่ขาไหม แต่แนวเดียวเลย นี่ครับฮังมิมเขาอ่ะ นี่อยู่งานนี่ครับ ไปกิ่งเลย ก็สิได้ตัดงานใหญ่ๆนี่ครับดึงมาเอา ปาด มีแต่ปลาคักๆตัวนี้ <laughs> เอาครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์จะเข้ากัน กาบกเผาครับ <coughs> นี่ <coughs> ใส่ควนจากกาบกเผาคือเก่าแล้วครับ เป่าใส่เลย ครับ ถือควนแล้วหดแล้วครับบัดนี้ มาเบิ่งครับมันสิมีหัวหนำบ่ครับ เป็นตามีหัวหนามบ่เนาะนี่เนาะ นิ่มนานี่ เดี๋ยวตัดกิ่งไม้ออกก่อน โอ้ยหัวหนามบ่มีครับพี่น้อง ว่างเป้าครับ อ่านิ่มนานี่มันเป็นอีหยังคือบ่มีหัวหนาม ไปใส่เบิด เนาะ โอ้ไป <laughs> หัวหนามบ่มีเลยครับพี่น้อง ห่วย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  หายเถอะล่ะ ครับตัดกิ่งก่อน โอ้ หัวน้ำไม่มีเลย ครับ บ่มีก็สิได้เอาแหละครับบัดนี้ เดี๋ยวสั่นแมวก่อน ไปไปไปสั่งห้างใหม่เด้อ โอ้ย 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 มิมห้าง แก่คักหรอครับพี่น้อง แก่โพดนี่ <laughs> โอ้ขึ้นมาสูงอย่างดีครับ มันแก่แล้ว หาเลาะเบิ่งน้ำปลาอยู่ค่ะ เสียดาย แก่ครับ มันก่อมา สิเป็นเดือนแล้วมั้งหังนี่ ผิดพลาด <laughs> เอาบ่เอาดอกครับนี่เดี๋ยวปล่อยไปนี่ละ ให้มันนั่น ไปสร้างห้างใหม่ครับ บ่คือ นี่ครับคบไฟเฮากระดับให้มันเรียบร้อยครับ ก็สิได้ลงแล้วครับบ้านนี้ ไปเอาอีกห้างหนึ่งครับพอดีเห็นใบห้างหนึ่งอยู่ ก็อยู่ปลายกิ่งคือกันครับห้างหนึ่งอ่ะ ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเอาละครับบ้านนี้ <laughs> ยังมาพออยู่แล้วครับอยู่ต่ำๆเลยครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ ป๊าดเจออีกแล้วห้างหนึ่ง ห้างต่ำๆเลยครับนี่แม่มคือสีแก่ครับเนี่ย <laughs> ครับเดี๋ยวเป่าควันใส่บงก่อนครับ โอ้แก่ครับพี่น้อง <laughs> หัวหน้ำกับบ่มี แม่มพอตาหังแก่ๆมือนี่ โอ้ยบ่ขอทาดอกเด้อ แก่คักปวด <laughs> นะครับไปหาอีกหาเบิ่งอีกห้างไหมครับห้างนี้แก่ครับ ครับ <sighs> ยังมาพอห้างมีอีกแล้วครับพี่น้อง ห้างนี้ใหญ่ครับ นี่ อยู่ต้น อยู่ต้นอีหุ้มสั่งครับผม นี่ อยู่ปลายกิ่งอีกคือเก่าครับ โอ้มีแต่ห้างอยู่ปลายปลาย คุณอะทำคือเหลืออยู่ครับพี่น้อง ป้าแต่ว่า โอ้ยมันจะมีหัวหนามบ่น้อนี่เนาะ แต่เบิ่งจากสายตาเราหัวหนามบอกง่ายเลยครับ แต่ว่าก็รอลุ้นอีกครับมันจะมีหัวหนามบ่ถ้าเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งครับตัดลงเลย เป็นตามีหัวหนามบ่สละ อยู่ปลายกิ่งพด เอาครับ นี่แหละ หาน้ำคลองครับ อยู่ปลายกิ่งก็สิได้เอาอัน นั่นแหละครับงามใหม่นะครับกอมา มันเอาไป ครับเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ครับ มาแล้วครับบานเนี่ย เบิ่งกันใกล้ๆเลยครับหัวน้ำ พุ่นน่ะหัวน้ำโอ้ เบิ่งมันสิมีหัวน้ำบ่ครับเดี๋ยวจะเป่าควันใส่ก่อน <laughs> ปาด ครับ ลุยต่อเลยครับ นี่ครับ โอ้ดึงมาแล้ว โอ้เป็นตะคือหรอครับนี่ห้างบ่หรอ โอ้หัวน้ำก็บ่มี แก่ครับ บ่คือ แก่เกินกิน เสียดายครับหังนี่ สามหัง พอสามหังมีแต่หังแก่ๆครับ โอ้ย เสียดายหลาย มาบ่ทัน แก่เบิดเอาหลด บ่แม่นหังหน่อยๆ <laughs> นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ มาพออีกแล้วครับหังหนึ่ง หังที่สี่ครับมื้อนี้ โอ้ นี่ นี่มันกระดิ่งหน่อยครับ เอาเดี๋ยวเป่าควันใส่เบิ่งครับมันจะมีหัวน้ำบ่ หังที่สี่เลยครับนี่ <laughs> หมานคักมือนี่ มีหัวน้ำบ่น้อยเนาะ คือบ่ นี่มันกระดิ่งหน่อย นะครับ เบิ่งหัวน้ำกัน มันจะมีหัวน้ำไหม จะมีบ่ โอ้ยบ่คือ นั่น ขาดแล้ว บ่คือครับ เอา สี่หังบ่ได้จักหังเลย มีแต่หังแก่ๆครับผม